สวัสดีค่ะ พบกันนะจ๊ะกับช่องของเต้ย ไตรญาเปิดดวง เรื่องที่จะเกิดขึ้น แบบกระทันหัน ดูมาดูกันซิว่าเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันกับคุณเนอะอะไรนะที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันของคุณเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ เช่นเดิมนะการอ่านไพ่ของเราก็ถือว่าเป็นการอ่านพลังงานโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนหนึ่งคนใดไม่ใช่เรื่องของคนหนึ่งคนใดนะ เออเพราะฉะนั้นจึงไม่สามารถตรงกับเรื่องตรงกับดวงของใครได้เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน เออเนาะถ้าดูแล้วไม่เพลิดเพลินดูแล้วไม่บันเทิงดูแล้วไม่เชื่อดูแล้วไม่เกิดความศรัทธาปิดหรือเลื่อนผ่านได้เลยนะคะเพราะว่าไม่ได้บังคับขู่เข็นให้มาดูนะคะโอเคไหมเป็นสิทธิส่วนบุคคลเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังถ้าคุณเชื่อ คุณมีความศรัทธาและเชื่อมั่นดูคลิปนี้ได้จนจบแต่ถ้าคุณไม่เชื่อคุณไม่ศรัทธาและไม่เชื่อมั่น ก็ปิดคลิปหรือเลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยนะคะดูว่าเป็นแนวทางเนาะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดปุ่ม Super Thanks นะเป็นค่าครีเอ่อเป็นค่าครูเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องของเราด้วยนะคะฟังเพื่อความเพลิดเพลินเนาะถ้าดูแล้วเครียดดูแล้วซีเรียสอย่าดูนะดูแล้วให้มันแบบเพลิดเพลินอะฟังเล่นๆฟังเพลินๆนะคะ อ่ะเรามาดูกันซิว่าเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เรื่องที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันของคุณเนี่ยคือเรื่องอะไร พลังงานตัวตนของคุณในช่วงนี้โอ้โห เอ่ออยู่ใน safe zone ของตัวเอง สี่เหรียญ อืมประหยัดมัธยัสถ์อดออมอยากเก็บเงินอยากมีเงินเก็บกำลังในช่วงสร้างเนื้อเก็บเงินสร้างตัวเก็บเงิน สี่เหรียญ หวงแหนความโสดหวงแหนความเป็นตัวเองหวงแหนอะไรบางสิ่งบางอย่างอืมยึดติด เกาะติดอืม สี่เหรียญดูลักษณะสิอะ เหยียบไว้กอดไว้แล้วก็อยู่บนหัว อืมถ้าเป็นเรื่องการเงินเนี่ยคุณอยากมีเงินเก็บคุณอยากเก็บเงินคุณกำลังออมเงินหรือ ถ้าเป็นเรื่องคือถ้าเป็นเรื่องโดยโดย สภาวะตามความรู้สึกนะตามความรู้สึกนะคุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่ใน safe zone ของตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่ คุณจะต้องหาเงินเพื่อที่จะคือมีอาจจะมีภาระอะเนาะหนี้สินภาระการใช้จ่ายอะไรต่างๆอะไรประมาณนี้สี่เหรียญอะ มาดูกันต่อเนาะว่าเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นแบบกระทันหันกับคุณบ้าง The High Priestess เนี่ยเป็นสภาวะอารมณ์ The High Priestess สี่เหรียญเป็นสภาวะของคือคือคุณน่ะ ถ้าเกิดว่าให้ให้ให้ ให้ทายตรงนี้นะ มันเป็นลักษณะของ ความลึกลับซับซ้อนที่ซ่อนเร้นอยู่ภายใต้อารมณ์ของคุณลึกๆ ภายใต้ความรู้สึกของคุณลึกๆ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างหวงแหนอะไรบางสิ่งบางอย่างนะ เนาะ ห่วงความเป็นโสด ห่วงความเป็นตัวของตัวเองหรือ คืออ่าคุณอาจจะเป็นคนที่ เก็บ เขาเรียกยังไง เก็บอารมณ์ไว้ลึกๆเก่ง แล้วภายนอกอาจจะรู้สึกว่าใครก็ทายของเดาคุณอะค่อนข้างยาก เดาเกมคุณค่อนข้างยากอะไรประมาณเนี้ย The High Priestess อารมณ์ของคนที่มีช่วงจังหวะอารมณ์ที่ แปรปรวนได้ได้ไหมได้ในช่วงจังหวะนี้นะ ความลับการแอบซ่อนการเก็บความลับไว้ลึกๆ มีอะไรที่อยู่ภายในใจลึกๆเออมีความลึกลับซ่อนซ่อนเร้นน่าค้นพบน่าค้นหา ช่วงนี้ The High Priestess มีเสน่ห์ นะ มีเสน่ห์มีคนหวงแหนคุณเอออะอ๋อ The World โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์ที่เกิดขึ้นได้ด้วยตัวเอง ความสุขที่สร้างได้ด้วยตัวเอง ความเพียบพร้อมที่สร้างด้วยตัวเอง The High Priestess The World The World ความอุดมสมบูรณ์ The World คือ สภาวะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยก็ได้นะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงหลายๆคนเลยมู <laughs> เป็นช่วงที่มู The High Priestess เป็นช่วงที่ขอพร เป็นช่วงทำบุญ เป็นช่วงแรงอธิษฐาน The World ต่างชาติดี ต่างชาติเด่น ต่างภาษาดี เนาะ มีความแตกต่างเกิดขึ้นแน่นอนนะ ตัวคุณอ่ะอาจจะเป็นคนที่มีความคิดความอ่านแตกต่างจากผู้อื่นก็ได้ด้วยอ่ะ ให้ The World ความอุดมสมบูรณ์ห้าถ้วย ห้าถ้วยอดีต ห้าถ้วยคนอกหัก บางคนอกหัก บางคนเลิกกับแฟน บางคนออกจากงาน บางคนผิดหวังในเรื่องอะไร บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจ การยึดติดอยู่กับอดีต การยึดติดอยู่กับเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้ว สักระยะหนึ่ง แล้วยังตราตรึงฝังใจ เออ ประมาณนี้ ก็เลยทำให้ช่วงจังหวะเวลาเนี้ย อารมณ์ของใครหลายๆคนที่รับชมคลิปเนี้ย อ่า มันอยู่ในช่วงที่บางครั้งก็อยู่กับปัจจุบัน บางครั้งก็อยู่กับอดีต ก็ได้ด้วยนะ อ่ะ เป็นแบบนั้นหรือเปล่า สามถ้วย สามถ้วยตรงนี้นะ ถ้ามองใน ใน ในเรื่องพลังงานเรื่องบวกบวกก็คือประมาณว่า อ่ะ อดีตกำลังอดีตที่อ่ามันไม่โอเค กำลังจะผ่านพ้นไปได้ได้ดี กำลังจะได้รับข่าวดี มีเรื่องดี มีสิ่งดีเกิดขึ้น อ่า มีเรื่องยินดีเกิดขึ้นนะ ถ้าเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่เป็นระดับแบบระบบแบบ Third party เออ ระบบแบบ สามคนอะ เออ สามคนอะไรอย่างเนี้ย ก็เลยทำให้คุณน่ะมันจะไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นอยู่หรือเปล่าเอ่ยนะ เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นพลังงานที่มันเหมือนกับว่าถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์นะ อ่า The High Priestess คือ สถานะที่ไม่ชัดเจน การหลบซ่อน การแอบซ่อน เออ The High Priestess มีอะไรค้างคาติดค้างอยู่ ลึกๆ อะไรประมาณนี้นะอ่ะห้าถ้วยผิดหวัง ห้าถ้วยพลาดโอกาส ห้าถ้วยเสียใจ ห้าถ้วยอดีตที่ รันทด อดีตที่อาจจะไม่ถึงกับรันทด อดีตที่รู้สึกว่ามันไม่โอเคกับความรู้สึกอะไรประมาณนี้ การปล่อยวางซึ่งละเว้นซึ่งอดีตอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ตรงนี้มันเหมือนกับว่าบางคนนะ คุณถ้าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเป็นแบบ third party อ่ะเป็นแบบสามคนเป็นแบบที่อะไรอย่างเนี้ย การปล่อยวาง move on จากอดีตที่มันไม่โอเคในความสัมพันธ์ที่มันไม่ดี จะนำพาซึ่งสิ่งดีมาให้คุณในอนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้น อ่าเพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ยเข้าใจไหมคือเหมือนว่าถ้าคุณอะเออช่างมันเถอะ เอ่อมันเป็นแบบสามคนและเป็น third party และเป็นคือฉันไม่ชอบแบบนี้ละไปตัดไปทิ้งไปวางไปแล้วคุณกำลังจะได้เจอสิ่งดีมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมีข่าวดีเกิดขึ้นอ่ะทีนี้สามถ้วย นะบางคนเร็วๆนี้มีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่าถ้าคุณเคยพลาดเรื่องความรักเคยเสียใจเคยอกหักเรื่องความรักในอดีตมันจะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีเรื่องอความรักเข้ามาเออทดแทนอะไรประมาณนี้มาดามใจมาช่วยเหลือก็หนุนได้ประมาณนี้นะข่าวดีเกิดขึ้นนะบางคนจะได้ไปงานมงคลสามถ้วยนะงานมงคลงานปาร์ตี้ meeting อะไรต่างๆเนาะสามถ้วยตรงนี้เฉลิมฉลองมีเรื่องดีมีข่าวดีเกิดขึ้นได้ไพ่สามถ้วยจะทำให้รู้สึกว่าคลายความเหงาความเศร้าไปได้บ้างเออประมาณนี้อ่ะมาดูซิเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันเออคือเรื่องอะไร โอ้โห The Hierophant นะไพ่พระขึ้นมา The High Priestess The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกื้อหนุนผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนบุญกุศลเกื้อหนุน บุญเป็นเกาะกำบังคุ้มครองตัวคุณอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อ่าเป็นเกาะกำบังเป็นอะไรที่มันแบบรักโอบอ้อมโอบอุ้มปกป้องคุ้มครองคุณไว้ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้ The Hierophant เนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้หรือบุญกุศลของคุณก็ได้เป็นเกาะกำบังคุ้มครองปกป้องรัก เอออยู่รอบตัวคุณอยู่ใกล้ตัวคุณเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะมันเหมือนว่าเร็วๆเนี่ยบางคนจะได้ไปทำบุญบางคนจะได้ไปแบบเกี่ยวข้องอะไรกับพระกับศาสนา กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้อืม อ่ะ มาดูกันซิว่าเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันดูเหมือนว่าน่าจะเป็นโอ้ ต้องกดเลย The Sun กำลังจะพูดว่าดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเรื่องดีๆ แต่คือพูดไปดึงไปดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเรื่องพูดได้แค่เนี้ยก็ดึงออกมาปุ๊บโอ้โห The Sun เลยเป็นเรื่องดีๆอ่ะต่อเนื่องเลย ดูเหมือนว่าน่าจะเป็นเรื่องดีๆนะไพ่ The Hierophant ไพ่ The Sun ขึ้นมาต่อเนื่องกันเลย เป็นพลังงานของไพ่ The Sun เนี่ยต้องบอกเลยเป็นไพ่ที่มีพลังงานถ้าใครดูดูช่องของเต้ยนะจะรู้เลย The Sun ความหมายเขาลำดับหนึ่ง ในไพ่เจ็ดสิบแปดใบเนี่ย The Sun ความหมายที่ดีที่สุดในสำรับคือ สิ่งที่ดี ส่วนประกอบของไพ่ The Sun The World เนี่ยมันเป็นไพ่สมบูรณ์นะ The Sun The World ชื่อเสียงเกียรติยศ ความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสมหวังโชคลาภเงินทองความสำเร็จแรงปรารถนาสิ่งดีจะเกิดขึ้นอืม สิ่งดีจะเกิดขึ้นไพ่ The Sun พลังงานที่ได้กำเนิดเกิดใหม่มีชีวิตชีวาสดชื่นสดใสมีชื่อเสียงมีอำนาจวาสนาเออประสบความสำเร็จ อ่าประมาณนี้เลยนะไพ่ The Sun พรที่ขอบุญที่ทำกุศลที่สร้างช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณงามคุณงามความดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆอย่างเนี้ยเคียงคู่เคียงข้างเออเนาะ อ่ะ ไพ่คุณเลิศอยู่นะไพ่คุณเลิศเหมือน The Sun เนี่ยขึ้นมาเนี่ยการันตีเลยขึ้นมายืนยันให้คุณเลยว่าต่อจากนี้ชีวิตเนี่ยมันเคยเจอห้าเหรียญมาเอ้ยห้าถ้วยมาแล้วมันเคยมีความผิดหวังมีความอกหักมีเรื่องอะไรที่มันไม่สบายใจมีเรื่องอดีตที่มันไม่โอเคมาแล้วต่อไปนี้ชีวิตจะเหมือนกับว่าสดชื่นสดใสลันลาชีวิตจะดีขึ้นชีวิตจะเปลี่ยนแปลงแน่นอนเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันคุณกำลังจะได้รับข่าวดีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเรื่องที่แบบดีอ่ะดีงามอ่ะดีงามเลิศหรูอ่ะ The Sun The Moon อ่ะ ไพ่ The World The Sun The Moon อ่า The Hierophant ถ้าไพ่ตรงนี้ขึ้นมานะต้องบอกเลยคนที่ผ่านมาพบคลิปนี้ เซนส์คุณแม่นลางสังหรณ์คุณแม่นมาก ถ้าคุณเป็นพ่อหมอแม่หมอนะคุณสามารถดูดวงได้แม่นมากแล้วก็ช่วงนี้เซนส์คุณจะแรงลางสังหรณ์คุณจะดีแม่นยำประดุจจับแบบเหมือนตาเห็นเลยประมาณนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยพลังงานตรงนี้เนี่ยอะไรก็ช่างที่คุณกังวลที่คุณไม่สบายใจอะไรก็ช่างที่คุณรู้สึกว่า มันทำให้มารบกวนเออในโสตประสาททำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจมีความกังวลเรื่องอะไรที่คุณอาจจะกังวลอยู่เนี่ยมันจะดีขึ้นมันจะหายมันจะคลายไปนะแล้วมันก็จะมีแนวโน้มทิศทางไปในทางที่ดีไพ่ The Moon ถ้าคุณเคยอธิษฐานเคยขอพรต่อเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรก็ช่างที่คุณเคารพนับถือศรัทธาองค์พระองค์เจ้าอะไรก็ช่างจะส่งผลแล้วนะส่งผลเป็นไปในทางที่ดีจะประสบความสำเร็จแล้วก็สมหวังด้วยนะอ่ะมาดูกันต่อไปซิมาดูกันต่อไปซิว่าอ่าเรื่องอะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหัน โอ้โห ความรักจ้ะ ถ้าใครเป็นคนโสด บอกเลยสายโสด สายโสดสายสายโสดสายบันเทิง <laughs> อะไรอย่างเนี้ยอ่ะ คุณกำลังจะมีคนมาดามใจ ใครเคยอกหัก ใครเคยมีปัญหาความรักห้าถ้วย ผิดหวังความรัก สองถ้วยมาแล้วจ้ะ ไม่ต้องกังวลเลย คุณจะมีรักที่ดีๆเข้ามา คุณอาจจะเคยไปขอพรต่อเทพเทวดาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ให้ดลบันดาลให้เจอคู่แท้ ให้เจอความรักที่ดี ให้เจออะไรอย่างเนี้ย คุณจะได้ คุณจะเจอนะ บอกเลยใครใครเป็นคนโสดคุณจะเจอ แล้วถ้ายิ่งใครเคยไปขอพรอธิษฐานเอาไว้ คุณจะได้คุณจะเจอคุณจะสมหวังในเรื่องความรักไพ่สองถ้วยมาแล้ว Two of Cups มาตรงนี้เนี่ยบ่งบอกการันตีเลยว่าคุณกำลังจะได้เจอความรักที่ดี เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอเพื่อนที่ดี เจอคนเคียงข้างเคียงคู่ที่ดีอ่ะถ้าเป็นคนที่มีคู่คุณก็อาจจะเจอลูกค้าดี มีคู่อยู่แล้ว มีครอบครัวอยู่แล้ว ไม่มีประเด็นเรื่องความรักเลย ความรักหนูดีสดชื่นสดใสอยู่แล้วค่ะคุณแม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูก็จะได้เจอแบบคนดีเคียงคู่เคียงข้างกัลยาณมิตรดี ลูกค้าดีอ่าอะไรประมาณนี้คู่ค้าคู่ขาย support partner หุ้นส่วนอะไรอย่างเนี้ยดีสองถ้วยการตกลงเจรจาดี ไม่ต้องกลัวนะ การตกลงเจรจาส่งผลเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นไพ่พลังงานสองถ้วย โอ้โห จะมีเรื่องดีเกิดขึ้นนะ บางคนจะได้แต่งงานนะเนี่ย เพราะว่าสามถ้วยมาสามถ้วยคือการจัดงานปาร์ตี้ การจัดงานมงคล การมีงานสังสรรค์กินเลี้ยง การมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นที่ไฮโลแฟน การทำตามประเพณีทำตามศาสนาอ่าทำตามวัฒนธรรม อืมทำให้ถูกต้องตามจารีตอะไรประมาณนี้ อ่ะ The Sun เนี่ยเเรื่องราวดีๆ New Energy เลยพลังงานแบบรักใหม่ๆ ที่กำเนิดเกิดมา The Moon ไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิตกไม่ต้องกังวลนะสองถ้วยมาแล้วนะ สิ่งดีเกิดขึ้นแน่นอนกัลยาณมิตรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนคู่รักที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนโสดนะ การพูดคุยการตกลงเจรจาเป็นไปในทางที่ดีเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับคนที่อ่าเป็นแบบ วัยทำงานอะไรประมาณเนี้ยเออเนาะดีนะดี อ่ะ กระทันหัน สาอา Knight of Swords อ่าอัศวิน อัศวินดาบ ตรงเนี้ยรวดเร็วทันใจเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เอ้ย บางคนจะมีคนมาจีบแบบกระทันหัน เออจะมีคนมาขอแต่งงานแบบกระทันหัน บางคนจะมี อ่าเขาเรียกว่าลูกค้าดีๆมาแบบกระทันหัน บางคนจะมีการจบตกลงพูดคุยเจรจาได้สำเร็จแบบกระทันหัน บางคนจะมีชื่อเสียงแบบกระทันหัน บางคนจะมีเรื่องราวดีๆแบบกระทันหัน อืม เห็นไหมเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น เรื่องที่มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหัน เห็นไหมลักษณะของอ่าเขาเรียกว่าอัศวินดาบรวดเร็วทันใจประมาณนี้อ่ะดู เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาเรียกว่าบางคนนะจะมีเขาเรียกว่าหนุ่มๆบุรุษขี่ม้าขาว อัศวินขี่ม้าขาว มาดามใจมาช่วยเหลืออะไรประมาณนี้ก็ได้ด้วยเออนะอ่ะมาดูกันต่อซิว่าอ่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันโอ้โห Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาบ่งบอกถึงว่าดวงขาขึ้นดวงเปิดชะตาดีฟ้าเปิดนะไพ่แห่งความโชคดี ไพ่แห่งความโชคดีไพ่แห่งความสมหวัง ชะตาขาขึ้นดวงเปิดฟ้าลิขิต Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งความสำเร็จกงล้อมหาสมบัติ เขาเรียกว่าดวงเปิดชะตาขึ้นดวงขึ้นในช่วงนี้นะต้องบอกเลยนะว่าดวงขึ้นไพ่ Wheel of Fortune ของคุณเนี่ยเห็นไหมไพ่ The Sun ไพ่ The World ไพ่พระไพ่ The High Priestess ไพ่สองถ้วยสามถ้วยไพ่ดีนะไพ่ไพ่คุณดีนะไพ่คุณเป็นไพ่ใหญ่นะเป็นไพ่แบบ ไพ่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยเออนะมีความศักดิ์สิทธิ์เข้มแข็งอยู่ในตัวเองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองมีแรงบุญแรงกุศลเกื้อหนุนอะไรประมาณนี้เลยคนที่รับชมรับฟังคลิปเนี้ยนะอ่ะ Queen of Swords ราชินีดาบเห็นไหมคุณจะฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคไปได้ด้วยความฉลาดด้วยสติด้วยปัญญาด้วยความสามารถ ความชัดเจนกล้าคิดกล้าพูดกล้าทำกล้าตัดสินใจ เห็นไหมคุณจะผ่านมันไปได้อะไรก็ช่างที่คุณเจอมาอ่ะ ถ้าใบนี้ขึ้นมา The Tower ก็คือก็คือคอนเทนต์เราตั้งว่าหัวหัวเรื่องของเราตั้งว่าเรื่องที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบกระทันหันคือเรื่องอะไรกระทันหันไหมล่ะ The Tower The Tower คือกระทันหันฉับพลันทันด่วนฉับพลันทันใจกระทันหันอืม เกิดขึ้นแบบกระทันหันแน่ The Tower นะเรื่องที่จะเกิดขึ้นเนี่ยที่พูดมาเนี่ยมันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันเลยนะ Temperance คือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีโอ้โห คุณเอ๋ย คุณจะได้เงินด้วยคุณจะได้ความรักด้วยแรงบุญแรงกุศลด้วยคุณจะได้สิ่งดีด้วยได้รับความโชคดีแบบกระทันหันเกิดขึ้นแน่นอนสี่ไม้เท้าเอ๊ะใครจะได้แต่งงาน อ่ะ สี่ไม้เท้าใครจะได้แต่งงานใครมีปัญหาบางคนนะต้องบอกเลยบางคนต้องบอกเลย ต้องบอกเลยนะ อันนี้เอาเป็นบางเคสนะอ่าเป็นบางเคสบางคนบางกรณีนะอาจจะเป็นส่วนน้อย ใคร ที่เลิกกับแฟนใครที่มีทะเลาะกับแฟนงอนกับแฟนกันไปเขาจะมาง้อคุณบอกเลยว่าเขาจะมาง้อคุณเขาจะมาขอคุณคืนดีอืมส่วนบางคนที่เป็นคนโสดคุณจะได้เจอความรักที่โอเคที่ดีกว่าเดิม บางคนที่ไม่ไม่ได้รอคนเก่าแล้ว แล้วคือ move on จากอดีตได้แล้ว move on จากความอกหักผิดหวังได้แล้ว คุณจะเจอคนใหม่ที่ดี The Sun เนี่ยเป็นแบบ New Energy เลย พลังงานใหม่ๆเลยนะ เป็น New Energy เป็นพลังงานใหม่ๆ พลังงานดีๆเลย พลังงานเลิศๆเลย Temperance ดวงคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหัน เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคือความมั่นคง สี่ไม้เท้าคือบ้านได้นะ สี่ไม้เท้าคือการแต่งงานได้ งานมงคลได้ ไพ่สี่ไม้เท้า Wheel of Fortune The Sun เงินเงินทองทอง ใครมีปัญหาการเงิน ใครยากจนขัดสนเรื่องการเงินสิ่งดีจะเกิดขึ้น ความขาดแคลนจะหายไป นี่ มันจะเกิดขึ้นแบบกระทันหันทันด่วนเลยนะ Temperance เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงนะ การเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตของคุณได้มีความสมดุลมากขึ้น ให้มีเขาเรียกว่ามีการถ่ายเทอะไรที่แบบไม่ดีออกไป แล้วมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมีความ balance มากขึ้นอ่ะ เออนะ แทมไพ่ Temperance อันนี้ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย Temperance แล้วก็ตามมาด้วยเนี่ยเห็นไหมอ่า Four of Wands เป็นไพ่สี่ไม้เท้าเนี่ย ตรงเนี้ยก็ต้องบอกเลย พลังงานดี พลังงานเลิศ คือไพ่ The Sun เขาขึ้นมาการันตียืนยันแล้วว่าสิ่งดีเกิดขึ้น อ่ะ นี่คือเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับกับคุณแบบกระทันหัน เออ นะ สุขสมหวังทุกเรื่องที่รอคอย สุขสมหวังทุกเรื่องที่ปรารถนานะคะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีจ้า